เรียบร้อยพี่น้องเด้อนะครับเขาก็จะได้ลองระบบ นะครับเดี๋ยวออกมาถนนเลยนะครับพี่น้องก็เสร็จภารกิจนะครับ จบงานนะครับอยู่ที่อำเภอเพ็ญนะครับ จังหวัดอุดรธานีเขานะครับ คันที่สี่ของรอบนี้นะครับ ผม ก็คือไล่จากสุวรรณคูหา แล้วก็ ไอ้หนองวัวซอหนองวัวซอมาอำเภอเมืองนะครับ แล้วก็ มาอำเภอเพ็ญนะครับอำเภอเพ็ญรู้สึกว่าจะน่าจะเป็นขั้นแรกนะครับ ของอุดรเฮาที่ทีมงานอู่ไพฑูรย์ได้มาติดนะครับ นะครับ แต่ว่าแถวบ้านโนนเดือว่าหันก็ขั้นที่หาแล้วนะครับ แล้วก็หนองวัวซอก็น่าจะหลาย กุดจับ หนองแสง แล้วก็กุมภาวะปีโนนสะอาด เขาสวนกวาง ศรีธาตุ แล้วก็ยังไงวังสามหมอนะครับ ที่เขาติดติดมากับหลายหลายอำเภอในอุดรธานีนะครับ บ้านผือ แล้วก็ไปทาบอหนองคายไปพุ่นละครับ ผมโพตาก หลายอำเภอนะครับ หลาย หลายจังหวัด อันนี้จะเป็นขั้นแรกนะครับ ของ อำเภอเพ็ญนะครับ แต่อาจจะมีนะครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็ได้นะครับ เพราะเขากับวนทรงอยู่จังซี่แหละครับ พ่นทางล่างจริงๆเดี๋ยวสีมันนั่น นะครับแถมแถมเสือนะครับ ภารกิจก็จบสมบูรณ์นะครับ แต่ว่าพอท่านได้สมบูรณ์ดีต้องร้องก่อนนะครับพี่น้อง <laughs> ท่านได้ร้องนะครับท่านได้สตาร์ทเครื่องอยู่ โอ้ยสดชื่นปลั๊กไฟเพิ่นบ่นี่
เนี่ย
พอเอาขึ้นรถก็เอาขึ้นรถเด้อ <laughs> เอาไปที่หินแห่เพิ่นเด้อ ห่างจากตัวจังหวัดประมาณเท่าไหร่คือพ่อ
อันไหน
ตัวอำเภอบ้านเฮานี่ไหม
อำเภอเพ็ญนี่บ่
นี่ ตัวบ้านเฮาเนี่ยยี่สิบกว่าโลบ่เฮือบ่หันไหม
ประมาณนั้นล่ะ
ครับเพราะว่าผม
ประมาณสามสิบโลจากมานี่มาอำเภอเพ็ญมานี่
จากสี่แยกใหญ่ไหมสี่แยกใหญ่ผมขี่มาประมาณสามสิบโลน้อยๆครับใช้เวลาบ่ถึงครึ่งชั่วโมงก็มาฮอดนะครับ กะบ้านโนนเดือครับมองนี้นะครับขี่รถประมาณ บ่โดนครับพี่น้องประมาณ บ่ถึงชั่วโมงนะครับเอาลงไปข้างล่างเลย ยกงาขึ้นก่อนเด้อเดี๋ยวมันจะถือประตูแล้วไปใส่ได้เบิดทุกอย่างอ่ะละ ยกงาขึ้นก่อน ไปเลยไปเลย ยังออกมาเลย สวยงามอีกแล้วครับท่านนะครับสำหรับอู่ไพฑูรย์นะครับ เกาะพอดีคำนะครับผม สวยเลยนะครับ คันที่สี่ของรอบนะครับตัวนี้นะครับผม แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ สีน้ำเงินอีกแล้วนะครับผม รอบนี้สีน้ำเงินสามนะครับสีดำหนึ่ง รอบหน้าไปเจอกันอยู่ที่อำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับผม ยันมาห้าสิบเอ็ดแรงนะครับแมนบูบูพี่น้องจำได้บูบูแต่ว่าจำได้ว่าเป็นยันมานะครับ ยันมานะครับแยกระบบนะครับอยู่ที่อำเภอจัตุรัสนะครับ ชัยภูมิเฮานะครับผมแล้วก็ชุดปากตากกำลังทำนะครับ อยู่ที่ไอ้อิหยังอ่ะ อยู่ที่อำนาจเจริญนะครับผมแต่ผมจำอะไรของเจ็ดสิบสองแรงนะครับ มันหลายพี่น้องเด้อหลายอีหลีนะครับทรงสวยแข็งแรงนะครับผมกระทัดรัดลงตัวนะครับ ยกได้เร็วนะครับยกหนักๆได้นะครับ ยกเร็วนะครับกระทัดรัดลงตัวนะครับไม่เทอะทะ นะครับสมบูรณ์นะครับแบบ นะครับใช้งานกับข้องมือนะครับข้องตีน มองดึงใกล้มือนะครับผมตัวดึงใกล้มือนะครับผมการมองเห็นก็เห็นชัดเจนนะครับ นี่ การเดินสายทุกอย่างนะครับเรียบร้อยการติดสติกเกอร์ ให้นะครับผมหัวอัดจระบีมีเบิดนะครับ นะครับแล้วก็แถมเสือแถมยังให้อีกพร้อมนะครับสำหรับช่องทางกันติดตามนะครับกะมีนะครับ พิมพ์ YouTube เลยครับอู่ไพฑูรย์การเกษตรหรืออีกอันหนึ่งอันนี้ครับช่องนี้นะครับที่เราเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรนะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้แล้วอีกเบอร์หนึ่งนะครับศูนย์หกหนึ่ง สามเจ็ดแปด สามสองหกแปดก็ add ไลน์ได้นะครับพิมพ์เข้ามาสอบถามกันได้ นะครับหรือเข้าไปในเพจผมก็ได้นะเพจ เพจอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับที่มีรูปภาพนะครับรวมทั้งวิดีโอนะครับเป็นพันๆภาพนะครับ เครื่องยกมันทุกรุ่นทุกยี่ห้ออยู่ในหันเบิดนะครับพี่น้องเข้าไปเบิ่งได้นะครับหรือที่เขามาเบิ่งอยู่ในวิดีโออู่ไพฑูรย์การเกษตรก็ได้นะครับรู้สึกว่าวิดีโอน่าจะประมาณเกือบพันวิดีโอแล้วนะครับเกือบพันแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมบ่ได้ บ่ได้เฮ็ดอูช่องอูนะครับพอดีนะครับก็เลยมาเฮ็ดช่องอูกะบ่บ่แม่นว่าหลายปีนะครับก็คือ วิดีโอเดียวก็ตั้งแต่ปีไอ้ ไอ้ปีวิดีโอที่ผมลงน่ะปีเดียวนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ผมลงช่องนี้ บ่แม่นน้อยๆนะครับบ่ต่ำกว่าเป็นพันวิดีโอนะครับพี่น้องลงให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ อันนี้ก็รู้สึกว่าเดือนนี้รู้สึกว่าจะประมาณ โอ้ จักถึงยี่สิบเครื่องไปบุพี่น้องน่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับเฉพาะเดือนนี้นะครับวันนี้ก็วันที่สิบห้าอยู่นะพี่น้องเด้อ นี่ครับ ตัวนี้สวยๆนะครับ กะ ลงตัวนะครับผมเอาไปยกกันได้เลยนะครับเลย เลยหาหกล้อรถปิกอัพรถยังก็ยกได้เบิดนะครับหรือว่าจะเอาไปยกของหนักๆก็ได้เบิดพี่น้องแต่ก็อย่าหนักเกินเกินไปนะครับผมยกพอตุ้มตุ้มหนตุ้มควรนะครับโอเคพี่น้องไปพ้อกันอยู่ที่นะครับจังหวัดชัยภูมิจัตุรัสต่อเลยนะครับผม นะครับมือฮื้อนะครับพ้อกันอยู่จัตุรัสชัยภูมินะครับเด้อ